ทำไมคืนวันเพ็ญเดือน 12 แม่น้ำทั่วไทยเต็มไปด้วยแสงเทียน นี่คือคืนที่คนไทยขอบคุณสายน้ำ และขอเริ่มต้นใหม่
กระทงหมายถึง ภาชนะเล็กๆ ที่ใส่ดอกไม้ธูปเทียน เพื่อบูชาพระแม่คงคา ผู้มอบน้ำให้ชีวิต
คนโบราณเชื่อว่าการลอยกระทงคือการขอขมาน้ำที่หล่อเลี้ยงทั้งร่างกายและจิตใจมาตลอดปี
ตำนานเล่าว่า พิธีนี้เริ่มในสมัยสุโขทัย เมื่อนางนพมาศประดิษฐ์กระทงดอกบัวงามถวายพระร่วง
กระทงในอดีตทำจากหยวกกล้วย ใบตอง และดอกไม้สด ทั้งสวย อ่อนโยน และย่อยสลายตามธรรมชาติ
เทียนคือแสงสว่าง ธูปคือคำอธิษฐาน ส่วนดอกไม้แทนความงามและความบริสุทธิ์ของชีวิต
เมื่อเราปล่อยกระทงลงน้ำก็เหมือนปล่อยความทุกข์ ความผิด และความเศร้าให้ไหลหายไปกับสายน้ำ
ทุกวันนี้ลอยกระทงกลายเป็นเทศกาลแห่งแสงสีและความสุข แต่ยังคงหัวใจเดิมคือ ความกตัญญูต่อธรรมชาติ
หลายชุมชนเปลี่ยนมาใช้กระทงจากขนมปัง ใบไม้ หรือวัสดุรีไซเคิลเพื่อไม่ให้แม่น้ำต้องรับภาระจากความศรัทธา
จากพิธีบูชาน้ำสู่เทศกาลแห่งความสุข ลอยกระทงคืนที่คนไทยลอยทุกข์ ปล่อยใจและรับแสงใหม่จากจันทร์เต็มดวง